ครับบรรยากาศสบายๆนะครับ ยามค่ำยามเย็นนะครับ ที่หลังบ้านนะครับ เราก็จะมาทานก๋วยเตี๋ยวกัน เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ลูกๆนะครับ คุณภรรยาก็ทำให้นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ เรามาดูกันว่าสูตรเป็นยังไงบ้าง เชิญพี่น้องมากินร่วมกันนะครับ ครับ เราไม่ต้องทำเยอะนะครับ เพราะว่าเรามีอายุแล้ว เราอย่ากินเยอะ เรากินพอมันตึงๆ พออิ่มก็พอ เรามาดูสิครับ นี่ก็มีผักนะครับ น้ำอย่าใส่เยอะเอาพอขลุกขลิกครับ นี่ครับก็มีเนื้อหมูนะครับ มีลูกชิ้นนะครับ มีเส้นแล้วก็มีผักนะครับ โอ้โห น่ากินมากนะครับ โดยเฉพาะเขาบอกว่าแม่ยายบอกว่าเรียกว่าความอร่อยนะครับ ของเซียงเมียง เซียงเมียงก็คืออีสานนะครับ ก็คือทำให้หิวมากที่สุด แล้วกินอะไรมันก็จะอร่อยจริงไหมครับ พี่น้องครับ <laughs> คำดูสินี่ฮะ มาทดสอบกันสักคำดูสิ สุดๆพี่น้องครับในบรรยากาศสบายๆครับนะ background ข้างหลังนี่ของจริงนะครับ มืดหน่อยๆแต่ว่าสุดๆเลยพี่น้องครับนะฮะกินพออิ่มนะครับ อย่ากินเยอะนะพี่น้องครับ เขาบอกว่าให้ตบท้ายด้วยมะม่วงนะครับ นี่ปอกมาให้เรียบร้อย เป็นมะม่วงแก้วนะครับ อร่อยอร่อยนะพี่น้องครับมีความสุขในการกินนะพี่น้อง